อยู่บ้านท่านก็อย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควาย ให้ลูกหลานท่านเล่นสวัสดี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 เพื่อนเพื่อนทาง YouTube ฟัง ทาง Facebook ทั่วทุกสถานถิ่นที่ ทุกสาขาอาชีพ อาชีพที่ได้บุญมากที่สุดน่าจะเป็นอาชีพทำนา เพราะว่า ข้าว ก็จะ เลี้ยงให้กับ พี่น้องเกษตรกร เลี้ยงคนทั่วโลกได้ ด้วยข้าวนี่เอง ทำอะไร นี่มาลนไฟ จะทำ ตากหน่อย มันคืออะไรตาก มันคือครัว <laughs> ที่จอดรถก็ได้ครัวก็ได้ ด้วยการลนแบบโบราณ มาลนแบบโบราณก่อนที่จะเอาไปทำครัว หรือที่จอดรถนะตรงนั้นนะกระท่อมไม้ไผ่ของเรานั่นนะต่อตากฝั่งนู้นนะนู่นนู่นนู่น ฝั่งนู้นจะต่อตากไปเวลาเรามานอน มานอนคนเดียวที่ สุดยอด <laughs> ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ต้องลนไฟก่อน เพื่อที่จะไม่ให้แมงมันกินแบบโบราณว่างั้นเถอะ ไอตัวนั้น กระท่อมไม้ไผ่เราก็ลนเหมือนกัน แช่น้ำตั้งเป็นเดือนๆเสร็จแล้วก็ต้องมาลนไฟ ทาสีราคาแพงด้วย กันมอดกันอะไรมันกิน ถึงทำถึงขนาดนั้น ทำไม่ได้ทำเล่นๆเลยทำแบบจริงจังมาก ต้องดับไฟก่อน อย่าให้มันแรงเกินไป เออต้องมีเทคนิคฮะคุณผู้ชมฝากกดแชร์กดติดตามทางช่องเราด้วย ทางช่องเราด้วย นี่คือการลน ไม้ไผ่เอาไว้ทำตากทำครัวทำอะไรที่จอดรถอยู่ฝั่งนู้นของเรานั่นเองขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและก็ รับชมคลิปของเราทุกๆคลิป ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ใหม่ๆที่กำลังติดตาม หรือผู้ที่ติดตามก็แล้วกัน ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ติชมเรามาเรายินดีน้อมรับเสมอนะครับ คุณผู้ชมเพื่อนๆยินดีรับฟังเสมอ เพราะเรามันคนใจกว้างอยู่แล้ว เออ ว่างั้นเถอะ นี่คือการลนไฟ เอาแบบภูมิปัญญาแบบชาวบ้านสมัยก่อนๆมาทำกันนะคะ แมงมอดมันจะได้ไม่กินกัน นี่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  ทำครัวหรือทำตาก หรือทำที่จอดรถกระจอกกระจอก อยู่ที่กระท่อมไม้ไผ่ของเรานะคะ เอาละ ต้องมีน้ำด้วย เอาไว้ถ้ามันแรงไปเราก็จะ ดับมันนะคะ นั่นอย่างนั้นเป็นต้น ต้องมีความระมัดระวัง อย่างเป็นเลิศ ถึงจะดีนะคะ นะครับ สวนอยู่ตรงกลาง กำลังปลูกไผ่ไผ่กิมซุงไผ่ซางมน ไผ่ จากภูกระดึงไผ่ ด้ามขวนไผ่อีกหลายๆไผ่นู่นอยู่ฝั่งนู้น ไผ่นี่มีประโยชน์มากมายก่ายกอง ทำเบ็ด ขายได้ไหมล่ะได้ปีนี้ปลาเยอะด้วย คุณผู้ชมที่เคารพยิ่ง ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ ย่า ที่เข้าที่เข้ามาทางช่องเราก็ฝากเพื่อนๆช่วยดูด้วยนะ ถ้ามีสปอนเซอร์เข้า ทำไมล่ะดูสปอนเซอร์ ถ้าไม่ดูเราก็ เขาว่า ก็เป็นโบนัสให้กับเราถ้าเพื่อนๆช่วยดูโฆษณา ถ้าไม่ดูก็ เราก็จะ ไม่ได้ <laughs> ค่า ประชาสัมพันธ์ช่องเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆช่วยดูโฆษณาเราด้วยนะคะถ้ามีโฆษณาเข้าทางช่องเราจ้า ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไป ฝากกดแชร์กดติดตามทางช่องเราด้วยครับแตนแตนแตนแต่แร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 น นี่คือการลนไฟไผ่จ้า